สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ อี พี นี้ก็พาทุกท่านมารีวิวสินค้าอีกเช่นเคยนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดสร้างน้ำพุแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่เราซื้อมานะครับ มันจะมีชุดผ้าใบนะครับสองเมตรแถมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันนะครับ ที่เขาบรรจุแพ็คมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว นี่ครับที่ผมได้บอกว่ามันเป็นผ้าใบนะ บรรจุมากับถุงพลาสติกนะครับ นี่ นี่ครับ ตัวที่เราได้มาก็จะเป็นในส่วนของน้ำพุนะครับหนึ่งชุด แล้วก็ผ้าใบ สองเมตรนะครับ อันนี้เอาไว้ในใช้ในเรื่องของอเนกประสงค์นะครับ เราจะไปทำอะไรยังไงก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวน้ำพุตัวนี้กันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกัน อ่า ทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็คือเราก็จะเอาไปติดตั้ง ในทุกที่ที่มีแสงพระอาทิตย์นะครับ อ่ะ โอเค หลังจากที่เราแกะออกแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้อ่า นี่ครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นอันดับแรกที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นหัวแปรงในลักษณะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพุ่งยาวนะครับ หรือแบบกระจายแบบดอกบัวอะไรเงี้ยนะครับ มีให้เลือกเยอะเลย นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ อ่าปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปั๊มเขาเรียกว่า เป็นปั๊มเวลาใช้งานจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ ตัวปั๊มนี่ก็จะทำงานแล้วก็จะดูดน้ำแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ไปใส่ตรงหัว นี่นะครับ แบบนี้ นะครับ เป็นปั๊ม แล้วก็จะมีตัวหัวแปรงดูดพลังงานแสงอาทิตย์นี่นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำงานตอนที่มันโดน แสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันมันทำงานยังไงแบบไหนเนาะ นี่ครับ อันนี้คือ ที่เราได้มาเนาะ อันดับที่สามนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ทุกสินค้าที่มาจากโลกออนไลน์ หรือว่าทุกที่ที่เราซื้อมาตามร้านค้าอะไรต่างๆ เขาย่อมจะมีคู่มือให้เรานะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบลองดูว่าไอ้ตัวนี้มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ อ่าวิธีการประกอบนะครับ ก็ให้เราเอ่อเลือกมา เลือกหัวมาสักหัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมี ชุดมาให้นะ นี่ครับก็เอาหัวเล็กเข้าไป แบบนี้ นะครับ หัวเล็กเข้าไปสุกเข้าไปแบบนี้ อ่า แล้วก็เอาหัว ตัวนี้ สวมแบบนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นหัวต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าเราจะใช้เป็น หัวแบบพุ่งนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แต่หัวแบบกระจายนะครับ ก็ใช้แบบนี้นะครับ อ่ามันก็มีให้เราเลือกเยอะเลยนะ นี่ มีให้เราเลือกเยอะเลย นี่ แบบนี้ก็มีนะครับ แบบหัวพุ่งฉีดๆแบบนี้ก็มีเนาะ เนี่ยแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้ อ่า แล้วก็ ในส่วนของหัวต่างๆนะครับ เราก็สามารถ เชื่อมแบบนี้แล้วก็ลักเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ อยากได้หัวกระจายก็เอาใส่หัวกระจายนะครับ อยากได้หัวพุ่งก็ใส่หัวพุ่ง เขามีให้เราเลือกมากกว่า หกถึงเจ็ด หัวนะครับ นี่ หัวแต่ละหัวก็จะมีการกระจายของน้ำที่แตกต่างกัน เนาะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่อันนี้แบบหัวที่แบบว่าต้องการพุ่งให้มันสูงๆนะครับ ก็ใช้แบบนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าตัวเนี้ยมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ไปรีวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันใช้งานได้จริงหรือไม่ อ่ะ ตอนนี้เราเอามาทดสอบกับ น้ำในกระมังนะครับ อ่ารู้สึกว่ามันโดนแดดแล้วมันรู้สึกว่า เครื่องเริ่มทำงานนะครับอ่าโอเคนะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ ถ้ามันโดนแดดนะครับ โดนแดดแบบเต็มร้อยเลยนะครับ ก็คือทั้งทั้งวงกลมแบบโดนแดดเต็มร้อยเลยนะครับ มันก็จะทำให้ ปั๊มทำงานแล้วก็ดันน้ำขึ้นมานะ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ แต่ว่าตอนนี้คือแดดของเรามันเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ก็ไม่แรงพอนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปไว้ตามกลางหนองน้ำหรือว่าที่มีแดด เยอะๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้ ใช้งานได้ตามปกติ อันนี้คือแบบเห็นไหมมันมี มันมีรอย รอยเขาเรียกว่ารอยร่มนะครับ แล้วมีแดดมันไม่เต็มนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเท่าที่ทดสอบมามันก็ถือว่าสูงอยู่นะ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.